สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ 15 มกราคม 2564 ดังนี้ครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสยอดดอยอุณหภูมิ 5-12 องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศ PM 2.5 อยู่ที่ 31-81 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 44-140 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ AQI อยู่ที่ 37-177 พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพสาเหตุมาจากมวลอากาศเย็นจากจีนตอนใต้ทำให้อุณหภูมิลดลงการยกตัวของอากาศมีน้อยความกดอากาศสูงรวมถึงมีการสะสมของฝุ่นควันจากการบริหารเชื้อเพลิงในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาจึงทำให้ฝุ่นละอองเพิ่มขึ้นส่วนจุดความร้อนสะสม 17 จังหวัดภาคเหนือพบ 383 จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ 52 จุดเขตสปก 58 จุดป่าสงวน 151 จุดพื้นที่การเกษตร 91 จุดชุมชนและอื่นๆ 31 จุดในส่วนการปฏิบัติงานประจำวันนี้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าร่วมกับนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจการเตรียมการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าโซนเหนือที่องค์การบริหารส่วนตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงและสถานีควบคุมไฟป่าศรีล้านนาอำเภอพร้าวและร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่อีกทั้งร่วมประชุมกับรองผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการกองทุนด้านพัฒนาระดับพื้นที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านปลอดการเผาลดฝุ่นควัน PM 2.5 นอกจากนี้ยังได้ประชุมผ่านระบบวิดีโอ teleconference กับกอรมน 17 จังหวัดภาคเหนือและชุดรณรงค์เพื่อรายงานผลการปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในช่วงที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 และดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำที่ป่าต้นน้ำบ้านแพรมกลางตำบลทุ่งยาวที่ป่าต้นน้ำฐานหอดูไฟฐานดอยหัวแหวนตำบลเวียงเหนืออำเภอปายอีกทั้งประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าและหมอกควันที่บ้านกุงไม้สักตำบลปางหมูอำเภอเมืองบ้านดอยคูบ้านท่งหลวงตำบลนาผูป้อมบ้านผาเผือกตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมณฑลทหารบกที่ 33 ประสานสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่เพื่อประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มณฑลทหารบกที่ 310 ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าหมอกควันและสร้างการรับรู้ปลูกจิตสำนึกอีกทั้งประชาสัมพันธ์การป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่บ้านศพยมหมู่ที่ 2 ตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากกอรมนจังหวัดน่านแจ้งผลดำเนินงานของแขวงการทางที่ 1 และ 2 ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำในเขตพื้นที่เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองกอรมนจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ศูนย์ป่าไม้จังหวัดพะเยาและแจ้งผลดำเนินงานของสถานีควบคุมไฟป่าดอยผาช้างและสถานีควบคุมไฟป่าพะเยาสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 บริหารจัดการเชื้อเพลิงและทำความสะอาดแนวกันไฟที่บ้านน้ำแป้งตำบลขุนควงอำเภอปงจังหวัดพะเยากอรมนจังหวัดพิษณุโลกแจ้งผลดำเนินงานของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 พิษณุโลกและสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ดำเนินการชิงเก็บรถเผาในพื้นที่รับผิดชอบกอรมนจังหวัดลำปางแจ้งผลดำเนินงานของหมวดทางหลวงเถินออกดับไฟไหม้หญ้าข้างทางหลวงและชุดลาดตระเวนบ้านแจ้คอนออกดับไฟไหม้ป่าในเขตป่าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยอำเภอแจ้ห่มและชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟแม่ทะออกดับไฟไหม้ป่าชุมชนที่บ้านอิ๋วเมียนตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกอรมนจังหวัดลำพูนดำเนินการเข้าดับไฟป่าบริเวณป่าข้างทางเส้นทางสายบ้านโฮ่งลำพูนบ้านแม่อาวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนกอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์แจ้งผลดำเนินงานของอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ออกลาดตระเวนเฝ้าระวังไฟป่าในพื้นที่และดำเนินการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอีกทั้งดำเนินการดับไฟป่าที่หมู่ 4 ตำบลน้ำไค้อำเภอน้ำปาดและทำแนวกันไฟตำบลผาเลือดอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์
เสือไฟกรมอุทยานพร้อมลุย